มาชมบรรยากาศในสวนเมืองนะแสนรักนะคะ อันนี้ทางเข้าค่ะ ตอนนี้ทางจะเละนิดนึง เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย อันนี้เป็นต้นม่านม่านบาหลีนะคะ อันนี้สาวน้อยที่สวนค่ะ สาวน้อยเดินไป
เขิน
เขินทำไมคะ อันนี้ต้นเฟื่องฟ้าค่ะ แต่คนนี้นี่นางฟ้าค่ะ ไอ้เยเย พาไปดู คนจับปลากันไหมคะ ไปดูคนจับปลากันค่ะ อ๋อ โอ้ มาเจอต้นอะไรคะเนี่ยรู้ไหม ต้นตะขบยักษ์ค่ะ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
เห็นไหม โอ้มันร่วงหมดแล้ว โอ้นี่ไงลูกใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเทียบกับนิ้วนิ้วโป้งนะ
แต่เราไม่กินกันอ่ะเนาะ มันเหมือนลูกไหนอะมาเนื้อข้างในมันอะ
ใหญ่กว่านิ้ว เหมือนลูกไหนแต่ไม่ใช่มันเป็นต้นตะขบ
ไม่ มันคือลูกอะไรสักอย่างที่
หมักแหว่งหมักแหว่งหมักแหว่งก็ไม่ใช่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรภาษาเหนือ
คือมันเป็น มันเป็นขนมแบบนึงที่
ได้ได้ปลาไหมคะสรุป ได้ปลาไหม
ข้างบนอ่ะได้